สวัสดีครับวันนี้พามาดูเป็ดเทศนะครับ พาลูกๆมาเล่นน้ำนะครับหลังจากนั้นเรากินผักนะครับกินผัก เป็ดเทศของเรานะครับ ลูกมันอายุหนึ่งเดือนกับอีกสิบสามวันนะครับ อีกสิบสามวัน นั่นแม่ของเขานะครับ จิกบ้างตีบ้างตามธรรมชาติครับ อันนี้ตัวผู้นะครับตัวผู้ตัวผู้นี้นะครับ เพื่อนได้เอามาเปลี่ยนนะครับเอามาเปลี่ยน แลกเปลี่ยนกันนะครับ แลกเปลี่ยนกัน เพื่อที่จะไม่ให้เลือดชิดนะครับ ในรุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อไป ลูกมันมี เก้าตัวนะครับเก้าตัวสำหรับคอกนี้เขาไข่แค่สิบใบนะครับ ไข่สิบใบ เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติ น้ำนะครับเป็นน้ำจากภูเขานะครับ น้ำจากภูเขา บรรยากาศก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆมีผักมีหญ้าก็ให้เขากินนะครับ ให้เขากิน อาหารนะครับก็เป็นเศษอาหารนะครับ เป็นเศษอาหารที่ให้เขา ให้เขาเช้าเช้าเย็นนะครับ เช้าเย็น มีมากก็จะได้กินมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางผักนะครับผักผัก ตรงนี้เป็นแหล่งที่เขาเล่นน้ำนะครับ แหล่งที่เขาเล่นน้ำ ส่วนช่องนี้ห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เขาไปฟักไข่วางไข่นะครับ อยู่ในนี้จะมี ล้อรถนะครับล้อรถให้เขาเข้าไปวางไข่นะครับวางไข่ก็มีอีกตัวหนึ่งน่าจะใกล้จะไข่อีกตัวนะครับใกล้จะไข่อีกตัว เขาก็จะไข่ในนี้นะครับ ส่วนทางขวามือนี้นะครับ เราก็เลี้ยงเป็ดอี้เหลียงไว้นะครับ เป็ดอี้เหลียงไว้ อายุได้หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน นี่นะครับ อันนี้อายุหนึ่งเดือนนะครับ เป็ดอี้เหลียงนะครับ เป็ดอี้เหลียงอายุหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนเขากินแล้วเขาก็จะนอนนะครับกินแล้วเขาจะนอน กินจุมากนะครับจุมากโตไวนะครับโตไวหนึ่งเดือนนะครับ โตใหญ่กว่าเป็ด เทศที่เลี้ยงไว้อายุหนึ่งเดือนกับอีกสิบสามวันนะครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับ อย่างชัดเจนเลย ให้อาหารนะครับ หมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยครับ ส่วนน้ำก็จะเป็นน้ำจากภูเขานะครับ ปล่อยไหลยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงอนุบาลไว้ ไม่ได้ปล่อยออกคอกใหญ่นะครับ เพราะว่าแถวนี้งูเหลือมเยอะมากนะครับงูเหลือมเยอะมาก เดี๋ยวกลางวันนี้ก็ปล่อยเขาเล่นน้ำกินผักก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่าย จะได้หาอาหารมาให้เขานะครับ ก็อาหารเป็นเศษอาหารนะครับ เศษอาหารจากที่นี่แล้วก็ผสมหัวอาหารให้ ลูกเป็ดนะครับ ลูกเป็ดได้กินนะครับ เพื่อเสริม โปรตีนให้เขาบ้างนะครับโปรตีนเขาบ้าง เดี๋ยวมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ โดยปกติทางช่อง YouTube ผมแล้วจะทำเกี่ยวกับการสอน เกี่ยวกับพละศึกษาสัมภาษณ์สอบนักเรียนทหารนะครับ แต่ว่าช่วงว่างๆ อันนี้คืองานอดิเรกนะครับ ก็นำเป็ดมาเลี้ยงแล้วก็ ก็ขออาศัยลงด้วยเลยแล้วกันนะครับ ช่องเดียวกันนะครับ ช่องเดียวกันหากถูกใจชอบก็ฝากกด แชร์กดติดตามด้วยนะครับ สอบถามข้อมูลได้เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงเช่นกันนะครับ นี่ดูเขาเล่นน้ำอย่างสนุกสนานครับ อย่างสนุกสนานพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ